สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทายดวงกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ก็คือจะเป็นการเปิดไพ่ทายดวงประจำวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ มาดูตำแหน่งของเจ้าชะตา เจ้าชะตาเนี่ยมีความสุขดี เห็นไหม จะมีโชคจากการเดินทาง แล้วก็เดินทางไปปาร์ตี้ ไปกิน ไปดื่ม มีโชคจากการกินการดื่มนะคะหรือบางคนที่จะซื้อรถได้รถนะ ที่จะได้เดินทางได้เดินทางแน่ๆเลย เพราะว่าไพ่ข้างเคียงก็เดินทางเช่นกัน ก็คือเดินทางไปทำงาน ไปหาเงินประมาณนี้นะ ไปหาเงินด้วย แล้วก็ได้โชคจากการกินการดื่มนะคะ อ่า แล้วก็จังหวัดที่จะไปอ่ะ จะต้องเป็นแบบ มีแม่น้ำ มีทะเล เป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ผ่านนะคะ ก็คือจะมีความสุขนะ กับการเดินทางไปทำงาน เดินทางไปทำบุญ เดินทางไปไหนก็แล้วแต่ เดินทางไปชิวๆอะนะคะ อ่า มีความสุขดี มีโอกาสจะได้รับคำชมจาก หัวหน้างาน ได้เปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่ที่ดีขึ้น สูงขึ้น ได้เปลี่ยนวิว ย้ายวิวนะคะ หรือจะได้ของขวัญ ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำก็คือจะ อ่า จะได้ อาจจะได้โบนัสนะคะ ได้เงินก้อน หรือได้เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ก็เป็นไปได้ ได้ของขวัญ อะไรประมาณนี้ นะคะ อ่า เนี่ยเห็นไหม ได้ไพ่ดีด้วยนะ อันนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับ อ่า หัวหน้างาน หัวหน้างานอาจจะชอบเราก็ได้นะ เห็นว่าเราทำเป็นคนที่ทำงานดี ทำงานเก่ง ทำงานแบบให้เขาได้ตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยอาจจะให้ของขวัญเรา นะ มีสิทธิ์เป็นไปได้ อาจจะแบบบางคนอาจจะแบบย้ายวิว ย้ายวิว เปลี่ยนวิว เปลี่ยนสถานที่ที่แบบดีขึ้น สวยขึ้น อะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็พื้นฐานดวงเนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า คิดนะ คิดที่แบบว่าอยากจะสร้างเงิน อยากจะ เอ่อ เก็บเงิน สร้างบ้าน สร้างอนาคตให้กับตัวเองนะคะ ในช่วงนี้ อยากจะใช้หนี้ให้หมด ฉันได้เงินมา ฉันจะประหยัดนะ อะไรแบบเนี้ย นะ ก็เป็นไปได้นะ เห็นไหม อันนี้ไพ่แบบว่า เอ่อ มีความคิดที่จะเก็บเงิน สร้างเนื้อ สร้างตัว สร้างแบบให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูในส่วนของหน้าที่การงานนะ คือหน้าที่การงานเนี่ย อาจจะมีปัญหาบ้าง อาจจะมี มีการพูดกันแบบคนกับคนในที่ทำงาน มีปัญหาแบบไม่ลงรอยกัน มีความคิดที่สวนทางกัน นะ แต่ก็ เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้นะคะ เพราะคุณ เอ่อ งานจะเยอะนะ คุณเป็นคนเก่งด้วย นะคะ งานเยอะงานดี แล้วก็แบบอาจจะแบบมีงานเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเดิม นะคะ เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกี่ยวกับ การงานเนี่ยอาจจะแบบว่ามีโอกาสที่จะแบบว่า เอ่อ มี หมายศาลหรือแบบเกี่ยวกับ ไปเจอตำรวจแล้วก็โดนล็อกล้ออะไรแบบนี้นะคะ ไปเจอหมอไปเจออะไรที่แบบว่าเหมือนกับ ทนายความอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ การงานอาจจะมีพวกนี้เข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ มีปัญหาบ้างแหละเล็กน้อย แต่ว่าปัญหาเนี้ยมันจะทำให้คุณได้เติบโตในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะ คุณก็ผ่านได้ด้วยนะ ในส่วนสุขภาพนะ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ อ่า อาจจะมีสิวขึ้น หรือว่ามีผดขึ้นตามใบหน้า ประมาณนั้น บางคนก็อาจจะเป็นฝีหรือว่าแบบโดนอะไรอ่ะ เอ่อ เป็นสิวหัวช้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แถวๆใบหน้านะ ที่หูที่ตาอะไรอย่างเงี้ย ที่หู หรือว่าแบบแถวๆนี้ได้หมดเลย นะคะ ก็ให้ระวังประมาณนี้ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ เกี่ยวกับสุขภาพ เรามาดูนะคะ การงานบอกไปแล้ว การ การงานบอกไปแล้ว การเงินก็ดีนะ ก็คือช่วงนี้มีโอกาสได้เก็บเงิน เก็บทองนะคะ แล้วก็การทำงานก็มีความเจริญรุ่งเรืองไป ใครทำงานประจำนะ อ่า ยังไงก็ต้องได้เดินทางแน่นอน ในตำแหน่งของ คนรักนะคะ คนรักช่วงนี้ จะมีความคิดที่แบบว่า เอ่อ อยากจะทำงานเพิ่มขึ้นจากเดิม มีงานประจำอยู่แล้ว อยากจะทำงาน อะไรก็ได้อะที่แบบเป็นงานเสริมงานเพิ่มที่จะทำให้ตัวเองแบบ เอ่อ มี มีรายได้มากเพิ่มขึ้นนะคะ อ่า มีความคิดมองการไกลแล้วฉันจะทำอะไรดีอะไรแบบเนี้ย บางคนก็ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ไลฟ์สดอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นในการเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ มีโอกาสนะ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะเปิดตัวสินค้าใหม่หรือทำอะไรเกี่ยวกับการ present การ show off เงี้ย นี่คือตำแหน่งแฟนนะ ก็เป็นไปได้ อ่า บางคนมีโอกาสนัด นัดเจอกันด้วยนะ ในช่วงนี้ใครที่แบบว่าเป็นโสดอยู่ ก็นัดเจอกัน นะคะ แล้วก็ เอ่อ จะเจอคน ใครที่โสดอยู่เนี่ยจะเจอคนที่แบบเจอกันในสายงาน นะคะ ไป เอ่อ เจอกันในสายงาน แน่ๆเลยนะคะ แล้วคนนี้ใช่ด้วยนะ ถ้าใครเข้ามาในตอนเนี้ย ในช่วงเนี้ยของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย อ่า คนนี้คือคนที่ เหมือนกับ สวรรค์ส่งมาให้เราเป็นเนื้อคู่เรานะคะ เพราะว่าได้ไพ่นี้ อ่า ใครเข้ามาในตอนนี้ถือว่าโอเคเลยอะ นะคะ ใครที่มีคู่แล้วมีคนรักแล้วก็คือ เอ่อมีความคิดที่แบบว่า บางคนเนี่ยจะแต่งงานกันนะในช่วงนี้ มีมีงานมงคลงานสมรสงานอะไรแบบนี้นะในช่วงนี้นะคะ อ่า มีโอกาสได้แต่งงานได้จดทะเบียนสมรสได้ แล้วก็หลังจาก มีงานมงคลหมายถึงว่าอาจจะแบบ ร่วมกันร่วมกันเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดธุรกิจตัวใหม่นะคะก็เป็นไปได้ อ่าแล้วก็จะสำเร็จด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าแฟนคุณที่มานี่ก็คือจะมาช่วยช่วยกันทำ ช่วยเอ่อช่วยทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะอ่าจะเจอกันในสายงานแหละประมาณนั้นนะคะ ต่อไปนะ เอ่อตำแหน่งแม่ตำแหน่งแม่คือคุณแม่เนี่ยมีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ปีกมดลูกนะคะหรือว่าเอ่อกล้ามเนื้อน่องนะ อะไรที่มันเป็นของคู่อ่ะของคู่อ่ะเนี่ยประมาณระหว่างท้องอ่ะนะคะแล้วก็แบบเอ่อ อาจจะมีแบบหน่วงหน่วงท้องหรือว่า อะไรที่มันเป็นของคู่นะคะในตำแหน่งของคุณแม่ต้องให้ระวัง อ่าส่วนคุณพ่อก็อาจจะแบบเป็นพวกน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะมีแบบน้ำเหลืองอาจจะแบบเป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นผื่นเป็นคันอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยได้นะคะ อันนี้คือตำแหน่งของคุณพ่อนะก็ให้ระวังสุขภาพทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ เรามาดูวันที่ดีกันภายในสัปดาห์นี้นะคะ อ่าสัปดาห์นี้ก็คือครูจะเริ่ม นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบเนาะ ยี่สิบสามคือวันจันทร์นะคะอ่ะดูวันจันทร์นะวันจันทร์ดีจะได้เดินทางจะได้เดินทางไปด้วย อ่ามีความสุขจะชิลจะฟินจะเอ่อได้กินได้ดื่มนะคะจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ไปทำบุญไปไหว้พระ ไปทำงานได้หมด อังคารอังคารก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับของคู่นะอ่าแล้วก็สมมติอยากได้อะไรมันจะมีความที่อยากได้ไง อยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็ให้แบบว่าเอ่อ อันไหนที่มันอยากได้แล้วมันดีก็โอเคแต่ว่าอันไหนที่มันแบบว่าเรายังไม่พร้อมหรือว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะคะแล้วก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะของคู่ในร่างกายนะคะ อาจันทร์อังคารแล้วก็พุธดีนะคะคุณอาจจะได้แบบไปท่องเที่ยว สถานที่สวยๆได้เดินทางไปสถานที่สวยๆอาจจะมีการมีปาร์ตี้กินดื่มภายในครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะได้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้รับคำชมจาก ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้ พฤหัสนะคะก็คือ จะได้เจอผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าจะให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนจะเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นคนรวยหรือเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ วันศุกร์นะวันศุกร์ก็คือใครทำธุรกิจสีเทาๆเนี่ย ก็ ก็เอ่อก็ยังจะเป็นไปในตามนั้นนะคะใครทำธุรกิจสีเทาหรือว่าใครอยากจะเปิดเผยอะไรหรือว่าเอ่อคือมันจะยังแบบสองแง่สองงามยังเปิดเผยหมดไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งบ้านนะก็ให้แบบเอ่อ ไปไหว้เกี่ยวกับองค์เทพผู้หญิงนะคะ อ่า พระแม่สุพรรณกัลยาหรือว่าเป็นผู้หญิงสวยๆอ่ะเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าหรือแม่นางไม้นางตะเคียนอะไรเงี้ยได้นะขอพรนะคะท่านปกปักดูแลรักษาบ้านเราอยู่นะเมื่อกี้พูดถึง จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์อาจจะมีการปวดท้องหรือว่าตัวเราเนี่ย อาจจะท้องเสียหรือแบบช่วงนี้อาจจะแบบนิสัยเราอาจจะแบบว่า เอ่อเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองอะเอาแต่ใจตัวเองใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะในช่วงนี้ในในวันเสาร์นะแล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยการงานจะขยาย มีการงานจะเยอะงานจะเยอะจะแบกรับหรือบางคนนี่ก็จะเอางานมาทำที่บ้านอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็แบบรับรู้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเราเนี่ยอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีมากขึ้นทำงานแทนคนอื่นมากขึ้นหรือว่ารับหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากมายขึ้นนั่นเอง นะคะเลขหน้าไพ่นะเลขหน้าไพ่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งมาเลยนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อ่าเลขหนึ่งนี่จะมาเลย โอเคอ่ะสีสี สีนะสีนำโชคนะคะเอาอัศวิน ที่ทำให้เรามีความสุขเนาะสีนี้ ไปเดินทางไปสัมภาษณ์งานไปคุยติดต่อเจรจาซื้อขายลองใช้สีนี้นะ สีฟ้า แล้วก็สีแดง สีฟ้าสีแดงนะคะ ส่วนใครจะถามว่าพื้นฐานดวงเนี่ย จะสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้หรือไม่นะลองดูใครมีรถสีขาวกับสีดำ สีควันบุหรี่อะไรแบบนี้นะคะขาวดำควันบุหรี่อาจจะให้โชคนะอ่ามีสิทธิ์ที่จะลุ้นโชคอยู่นะคะ โอเคจบแล้วนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเป็นคำทำนายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ